ไปหาซื้อสายน้ำครับผม มาแล้วครับ คลิปนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับผม ไปหาซื้อสายน้ำไปฮอดร้าน ไปไกลเติบหนึ่งเข้าไปในเมืองครับ เข้าไปซื้อถามเขาว่า สายน้ำสายจักบาทครับ สาย yw เขาบอกว่า สายละพันห้าครับผม ก็เลยกลับมาเบิ่งอยู่ในเว็บครับ อยู่ในแอปที่เขาขายออนไลน์ล่ะครับ สองสามแอป ก็หาได้อยู่หว่างสายละใต้พันครับ มันมันก็ยังแพงอยู่ สายส่ำหมู่นี้มันบ่น่าสิแพง มันก็เลยตัดสินใจว่าประกอบไปซะก่อนเครื่อง สายนี้สิแกะอีกเที่ยหนึ่งได้สายพู้นล่ะครับ ก็เลยถ่ายรูปหัวจุกมาว่า มันสิประมาณนี้ล่ะครับ ว่ามันสิเข้ากันได้บ่ก็ถ่ายรูปมา แล้วก็สิเข้าไปหาในเมืองครับ เพราะว่าตัวสายนั้นตัวเครื่องประกอบแล้วครับ แต่รอบว่างหั้นล่ะครับ แต่คลิปว่างหั้นครับผม ผมสิขึ้นให้เบิ่งครับว่าสายมันประมาณใดครับ ครับผมสายกันนี่แหละครับ สายน้อยๆครับสี่สายครับ แจ็คกับสี่ช่องครับผม ครับนี่ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้เป็นสปริงอยู่ข้างในครับหนึ่งดึดหนึ่งดึดครับผม นี่ครับโปรเจกต์ก็มีประมาณนี้แหละครับ ต้องไปหาครับผม ตามหาครับเพื่อลดรายจ่ายครับผม แต่ว่าคันบ่ได้ก็สิสิมายอมแพ้ออกสื่อนี่นะครับ แต่ก็อีกโปรเจกต์หนึ่งครับผม โปรเจกต์หนึ่งนะครับ คือเอาอุปกรณ์โดรนครับ อุปกรณ์โดรนมาไว้ในรถคันนี้ครับ ทั้งเครื่องปั่นไฟ ทั้งโดรน ทั้งถังน้ำครับ นี่คือโปรเจกต์ต่อไปครับ วางโปรเจกต์ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ แล้วก็ถ้าเฮ็ดได้จั่งใดก็สิมาบอกครับ แต่ว่ารถนี่ทันได้เคาะทันได้เฮ็ดสีใหม่นะครับ ขี่ไปซะก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าโปรเจกต์แล้วสิเป็นจั่งใดนี่ครับ กด ซับสไครบ์ ไว้เลยครับ กดสั่นกระดิ่งไว้พร้อมครับ กดแจ้งเตือน เปิดแจ้งเตือนครับ คันห่าผู้ใดสอบถามราคาอิหยังทั้งหลายหลายแหล่ก็ ถิ่มไว้ในคอมเมนต์ครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ผมอ่านทุกอย่างครับ ผู้ใดเสนอความคิดเห็นอิหยัง ผู้ใดคิดคิดแบบใดก็ อ่า คอมเมนต์ไว้ครับ ติดสติกเกอร์ก็ได้ครับ ติดสติกเกอร์เป็นการให้กำลังใจครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับ สั้นๆอ้อเจาะครับผม ขอบคุณครับ